ไก่ตุ๋นไก่ตุ๋น ตุ๋นเรียบร้อยแล้ว พวกตีน แล้วก็มีไก่ฉีกอีกพี่น้อง อันนี้ น้ำซุป น้ำซุปกับเส้นลวกเส้นนะครับ เรียบร้อยแล้วประเดิมไปแล้วครับผม ปิ้งไก่ ตำหมกทั่วพี่น้องเอ้ยบัดนี้แล้วก็แกงเห็ดเผิงมามากินข้าวนำกันตอนหน่อยสูบน้ำอยู่อาจเสียงดังนิดนึงเด้อ มากินกุ้งเร็ว ไปไปกินกุ้ง เป็นยังอันนี้บอกโอ้อยากนอนตัวนี้ อ่ะนอน
นี่ล่ะบ่กินกุ้งมาลูก สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำแพจ้า ตัดหน่อยตำบักทั่วปิ้งไก่แกงเห็ดผึ่ง
นอนกินนมอยู่นี่เด้อ
มาจ้าพี่น้องมากินข้าว
ไป อ่ะ มา เอา ไปพ่อกลัวอยู่นี่บ่ ฮะ
มามามาตาหน่อยกันนี่นี่กำลังลบกัน
ใช่พ่อกลัวอยู่นี่บ่
นี่นี่ก็บ่เอาไผเด้หันอยู่น้ำพอ
นอนก็จะรับตา รับตาเร็ว
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำแพ้กันได้
รับตา
สตอ อืม
พ่อไปกินเขาวท่าเดียวเด้อหลานนอนเล่นอยู่นี่เด้อ โอเคบ่ไปนั่งบ่ไปนั่งไป
อืม
ไป
ผู้ใดที่ว่า
เอา
เพิ่นแนะนำมาว่าให้สั่งในอ่าเพจสตอแพ้สั่งพี่น้องฝากงามงาม หอมหอม เหม็นดีไหมฉุนดีไหม เพิ่นหิวข้าว มันก็ตำบักหุ่งตำบักทั่วเนาะ เออ อืม ครับ มื้ออื่นส่งของเด้อจ้า มื้ออื่นร้านก๋วยเตี๋ยวหยุด มื้อนี้ก็ประเดิมไปแล้ว สามถ้วย
สวัสดีครับ โอ้ยหิวข้าว
เอามาพี่ลูก
อยากนอนเลย ไปไปเมืองกุ้ง
อุ้มมาหาแม่พี่
ไปเมืองกุ้งไปเมืองกุ้งอึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้
หาแม่จ๋าโอ้
กินกุ้งกินกุ้ง
แพรวาอีหลาแม่อ๋อ
กินกุ้ง
โอ้
อยากเห็นตาหน่อยกลวย ป้าป้าไปกลวย
แพ้เอาเพิ่นนอนจากข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังกลับมากินใหม่
อุ้มเลยก่อน มากินข้าวตัว ตำบักทั่วจนอืดสวัสดีเด้อครับพี่น้อง แกงเห็ดจน
เป็นเจ้าฮ้อนติ
อืมเอาคนใหม่กัน งามคือเก่า มา ลูกเวทกินข้าว บ่แห้งบ่ได้ พึ่งรับพึ่งรับ มาตำบักทั่ว ไป อืม เผากุ้งไว้เพิ่น เพิ่นกินข้าวกับป้านวลแล้ว เพิ่นก็เลยบ่กิน
กินหลายอย่างค่ะเทิงลูกชิ้น
อืม เทิงลูกชิ้นลูกชิ้นใหญ่ เทิงไปกินข้าวกับป้านวลอีก เล่นกับเอียเราอยากนอนเหรอ ขึ้นเปเองเนี่ยพี่น้องขึ้นอู้เอง
เพิ่นบอกเอื้อยมาเอานม เพิ่นบอกเพิ่นบอกพิมพ์แหม่มแหม่มซั้น พิมพ์ก็เลยมาเอาให้
ตอนไหนก็สูบน้ำอยู่
สตอเม็ดใหญ่คักพี่น้อง โอเคอยู่เนาะสตอเนาะ
อืม อืม หนัง อืม
ไปหน่อยบ่
อืมออกคอก สิลงปลาเขาเนี่ย เยี่ยแนวสับๆพี่น้อง ตำหมึกตัวก็ได้เป็นแก้ว
เจ้าบ่ได้ไปซื้อน้ำมันอีกแล้วนะ
อืม ที่แรกว่าสิพาหยุดขายก๋วยเตี๋ยว ก็สิสูบน้ำเพราะว่ามื้ออื่น บ่ว่าง มื้ออื่นสิ ขายของ
ส่งของ
อืมส่งของ เอา ข้าจัน
หยุดบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่เราก็บ่เฮ็ดหลาย เพราะว่าเราต้องเตรียมของนำ
มันค่ายากหลายอย่างนะ
อืม
มึงไปหน่อยสูบน้ำออกจากคอ
ผู้ใด
โอ้ยน้อยลงปลาเขา หนังมันแซ่บจ้ะกินกับตำบักถั่ว ไก่ย่างวิเชียรบุรี
ลุงเวทเลาสิเอาฮวกบ่ สองมื้อสิบกบ่พ่อของเรา บกอยู่ดอกเนาะ
บกอยู่ดอกมื้อนี้ก็บกแล้ว ปลาหน้าต้มไว้
หม้องใดมันบ่ขึ้นก็เอาไปโรย
อืม มึงได้บ่ขึ้นกับบ้านนี่ สูบลางเที่ย มันก็ไปนำเครื่องสูบคือกัน ถ้ามันบ่จม แต่ว่าส่วนมากมันสิจมลงไปในตมแหมพี่น้อง เม็ดมันสิฝังลงไปในตมเพราะว่าเราปั่น ปั่นแล้วเราก็หว่านเลย หือ หือแกงเห็ดเผิ้ง แนวตัวไหนมัก
ใส่ผักติ้ว
ใส่ผักติ้วครับ ซื้อน้ำมันอีกจักร้อย บกบ่บุอีกร้อย
บกอยู่ดอก บ่บกก็ซื้อ ฝนก็คือทรงสิมาเรื่อย
ปีนี้เฮ็ดยาก เฮ็ดข้าว ฝนมาเร็ว มื้อวานข้อยถามผู้ใดเนาะ ว่าเจ้าคือบ่หว่านข้าวนาเจ้า
มันกิน
เอาไปไงพิน เลาว่าให้มันแล้งก่อนว่าซั้น นาเลาก็มันก็บ่มีน้ำหลายเดะ
เลาดกหญ้าบ่ทันได้แล้ว
ปลา บ่ดกดอก
มื้อเช้าเลามาดกแต่ตีห้าพู้น
เด้อ ฮ้วย ไปแม่เฒ่า
หมู่ข้อย ฮัลโหล
บ่รับแม่นบ่
อิหยัง
เมื่อกี้ก็โทรมาขอรับก็บ่รับปาก
มันอยู่ในป่า
ฮะ
มันอยู่ป่าอยู่ อยู่ยะลาพุ่น
มาหาเห็ดบ่
สั่งของ โอนเงินมาแล้วสิส่งของให้ หาเฮ็ดจั่งใดเขามีสวนทุเรียน
เดี๋ยว
<laughs> ไปอยู่บ้านแฟน สวนทุเรียนอยู่ยะลา
คือว่าฝากทุเรียนไม่กินนะ ทุเรียนแพงบ่
เราก็บ่เว้านำมันหั่นฝากทุเรียนมาให้กินแหน่ฮอดว่าจั่งซี้ ต้องเหตุผล
หึ แซ่บครับ
เฮ็ดเผิ้งกับแกงหน่อย
อืม
พอดีกินแล้วเนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิกินก๋วยเตี๋ยวคักคัก
ไปพอกับอิ่มคือกันที่สดแกงเห็ดเผิ่งเล่นก่อน ไปก็ได้ครับสวัสดีครับ แนวมัก ข้าวเช้าเด้เนี่ย
เอาเสียงไหนข่อยบ่ทันได้
เนี่ยปิดกล้องกันเนี่ย
ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า